Hello everybody สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครู Kamonwan Sookmag กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามากันในหัวข้อ adjectives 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 ก็คือคำคุณศัพท์หรือคำขยายคำนามนั่นเองค่ะนักเรียน ในวิชาภาษาไทย ประเภทของคำก็มีประเภทนี้เช่นเดียวกัน คำคุณศัพท์ หรือคำขยายคำนาม แต่ถ้านักเรียนยังนึกไม่ออกว่ามีคำอะไรบ้างนะคะ ให้นึกภาพตามนี้ค่ะ ถ้าบอกว่าให้นักเรียนอธิบายรูปร่างลักษณะของครู Kamonwan ค่ะ จากภาพที่เห็นนักเรียนบางคนก็จะบอกว่าเป็นยังไงคะ ผอม ยังไงได้อีกคะ ผิวสีคล้ำ สีดำ สีเข้ม แล้วแต่ ผมล่ะคะ เป็นยังไงคะ สั้น ถ้าจะบอกสี ผมสีอะไรคะ สีดำ หรือถ้าเรามองไปแล้ว คุณครูทาปากสีอะไรคะ สีแดง คุณครูใส่แว่น กรอบแว่นของครูสีอะไรคะอาจจะมองไม่ชัด อาจจะบอกว่าสีขาว สีเทา สีฟ้า แล้วแต่นะคะรูปร่างโดยรวมค่ะ ผอม อ้วน เซ็กซี่ หุ่นดี เหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นรูปร่างนะคะ เราเรียกว่าคำคุณศัพท์ค่ะ หรือคำขยายคำนาม เห็นไหมคะว่าคำพวกนี้มาขยายอะไรคะ ขยายคุณครู Kamonwan ค่ะ ให้รู้ว่าครู Kamonwan เนี่ยคนไหน ถ้าเราบอกให้เพื่อนมาหาครู Kamonwan เพื่อนก็จะมีข้อมูล มีรายละเอียด ขยายให้ลึกลงไปว่าแล้วคนไหนล่ะ อ๋อ คนผมสั้นนะ อ๋อ คนใส่แว่นสีนี้นะทาปากสีนี้นะ ผอมนะ หุ่นเป็นยังไง สีผิวเป็นยังไง เหล่านี้ล่ะค่ะ ทำให้เราทราบรายละเอียดของคำนาม เขาถึงเรียกว่าคำขยายคำนามนั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะ ในการสื่อสารหากผู้พูดและผู้ฟัง สามารถพูดกันแล้วเข้าใจ ถึงแม้ว่าไวยากรณ์โครงสร้างอะไรเนี่ยมันไม่ถูกต้อง แต่ฝรั่งเขาจะพยายามทำความเข้าใจเราอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาเรียนเพื่อให้รู้ในสิ่งที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ถูกต้องมากกว่า เพื่อนำไปใช้ในขั้นสูง และสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ตำแหน่งของคำคุณศัพท์เนี่ยจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ก็คือข้างหลัง verb to be กับข้างหน้าคำนามที่ ไปขยาย มาดูตัวอย่างแรกค่ะ คำว่าสวย beautiful B E A U T I F U L beautiful เป็นคำคุณศัพท์ เราต้องการพูดว่าผู้หญิงสวย เห็นไหมคะ ภาษาไทยมีแค่พูดว่าผู้หญิงสวย แต่สวยเป็นคำคุณศัพท์จะต้องอยู่ข้างหลัง verb to be อันนี้คือเป็นกฎของเขา เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็คือ she นะคะ she ใช้กับ is แล้วตามด้วยคำคุณศัพท์ she is beautiful เราจะ she beautiful ไม่ได้ แต่ถ้าเวลาพูดกันจริงๆ พูดว่า she beautiful ฝรั่งเข้าใจไหม เขาเข้าใจค่ะ เพราะเขาพยายามเข้าใจเรายังไงล่ะคะ ต่อไปค่ะ ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งข้างหน้าคำนามค่ะ เราเห็นไหมว่าประโยคต่อไป she is a beautiful girl มีอะไรเพิ่มขึ้นมาจากประโยคแรกคะ มีคำว่า a ค่ะ และมีคำว่า girl ค่ะ girl แปลว่าเด็กผู้หญิง เป็นคำนามค่ะ เราต้องการขยายคำว่า girl เด็กผู้หญิง ให้รู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ทำไมคะ สวยค่ะ เราเลยได้เป็น beautiful girl ขยายอะไรให้เอาไปไว้ข้างหน้าคำนั้น ขยายเด็กผู้หญิงก็เอาไปไว้หน้าเด็กผู้หญิงค่ะ ต่อไปค่ะ เขียนให้เป็นประโยคค่ะ ก็จะได้เป็น she is a beautiful girl เขาเป็นเด็กผู้หญิงที่สวยคนหนึ่งค่ะ เมื่อนักเรียนได้ทราบตำแหน่งของคำคุณศัพท์ไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนควรจะทราบเกี่ยวกับชนิดของคำคุณศัพท์ค่ะ เพราะไม่ได้มีเฉพาะแค่บอกลักษณะตามข้อ1อย่างเดียวนะคะ เรายังมีอื่นๆอีกมากมาย แต่คุณครูไม่ได้ต้องการว่าให้นักเรียนมาท่องจำว่า 11 แบบนี้มีอะไรบ้าง คุณครูแค่ให้นักเรียนทราบเฉยๆค่ะ ว่าถ้าเจอคำประมาณนี้เราเรียกว่าคำคุณศัพท์ เช่นอะไรคะ สัญชาติ ปริมาณ จำนวน นะคะ คำศัพท์ชี้เฉพาะ คำถาม คำแสดงความเป็นเจ้าของ คำศัพท์แบ่งแยกต่างๆ คำศัพท์เน้นความ คำศัพท์อุทานต่างๆ หรือคำศัพท์สัมพันธ์ ซึ่งตรงนี้มันจะมีรายละเอียดนักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ใน Google นะคะ ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเน้นที่ข้อ1ค่ะ คือคุณศัพท์บอกลักษณะค่ะ Descriptive adjective หรือคำคุณศัพท์บอกลักษณะเนี่ยเราใช้บอกลักษณะหรือคุณภาพของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ ก็คือนำคำคุณศัพท์เนี่ยไปขยายนั่นเองค่ะ เพื่อบอกรายละเอียดของสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็มี adjectives คุณศัพท์ มานำเสนอนักเรียนประมาณ 11 คำค่ะ มีอะไรบ้างนั้น เราลองมาฝึกอ่านตามค่ะ คำแรกค่ะ smart คำที่สองค่ะ kind ต่อค่ะ mean small big young old tall short funny shine บางคนก็บอกว่า เอ๋คำนี้คุ้นๆนะ แต่จำไม่ได้แล้วอ่ะ มันแปลว่าอะไร ถ้าอยากรู้ว่าแปลว่าอะไร ไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ Smart S M A R T smart จากรูปภาพค่ะ เด็กผู้ชายนั่งคิดอยู่ แล้วก็ A บวกค่ะ แสดงว่าวิชานี้เขาได้ A บวกค่ะ แสดงว่าเขาเป็นยังไงคะ smart เก่งค่ะ smart My brother is smart น้องชายของฉันเก่ง ฉลาด หรือบางครั้งอาจจะพูดว่าเท่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคำว่า smart F U N N Y funny funny เห็นภาพตลกสามท่านนี้แล้ว funny ก็จะแปลว่า ตลกขบขันนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะแต่งประโยคว่า พวกเขาเป็นคนตลกค่ะ ก็จะได้ประโยคว่า they are funny they are funny K I N D kind และอีกคำหนึ่งค่ะ M E A N mean สองคำเลยนะคะในหน้านี้เพื่อให้เห็นความแตกต่าง ดูภาพด้านขวามือค่ะ สุนัขที่อยู่กับเด็กผู้หญิง ยิ้มแย้มแจ่มใส สุนัขตัวที่อยู่กับเด็กผู้ชายเป็นยังไงคะกำลังวิ่งหนีค่ะ เพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกค่ะ ว่านิสัยของเด็กหญิงและเด็กชายคู่นี้เนี่ยแตกต่างอย่างไรนะคะ เด็กผู้หญิงน่าจะเป็น คนใจดีค่ะ She is kind. She is kind. ผู้หญิงใจดีค่ะ ส่วนเด็กผู้ชายค่ะ ตรงข้ามกับใจดีก็ต้องทำไมคะ ใจร้ายค่ะ He is mean. He is mean. เขาเป็นเด็กใจร้ายนะคะ S H Y shy shy ดูภาพจากผู้หญิงด้านหน้าค่ะ She is shy. เด็กผู้ชายที่อยู่ด้านหลังคุณแม่ของเขาค่ะ He is shy. นักเรียนคิดว่าจากภาพ shy แปลว่าอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ shy แปลว่าเขินหรืออายนะคะ หรือบางครั้งเวลาคุณครูให้ออกหน้าชั้นเรียน นักเรียนก็อาจจะบอกว่า I am shy หนูอายค่ะครูนะคะ หรือมีคนบอกรักค่ะ พอเขาบอกรักเสร็จเราก็ทำไมคะ shy เขินค่ะ ต่อไปค่ะ หน้านี้มีสองคำค่ะ คำนี้ใครๆก็ต้องรู้แล้วแน่ๆเลยค่ะ B I G big เปรียบเทียบกับคำว่า small S M A L L small big small ถ้าพูดว่า big ให้นึกถึงช้าง Elephants are big. ถ้าเล็กๆให้นึกถึงหนู Rats are small. นักเรียนเห็นไหมคะ elephant มีการเติม s หมายถึงช้างเยอะแยะมากมาย เป็นยังไงคะ big ตัวใหญ่ Rats เติม s ค่ะ ก็คือหนู หนูเยอะแยะมากมาย หนูทั่วๆไป are small เล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จะให้เห็นความแตกต่างระหว่างคำว่า tall T A L L tall และคำว่า short S H O R T short เมื่อนึกถึงคำว่า tall ก็จะนึกถึง giraffe. A giraffe is tall. A giraffe is tall. ถ้าคำว่า short ค่ะ A tiger is short. A tiger is short. ก็คือในภาพนี้จะมียีราฟและเสือ ตัวยีราฟนั้นสูงก็จะได้ประโยคว่า A giraffe is tall. แต่เสือนั้นเป็นยังไงคะ เตี้ย A tiger is short.
คำต่อไปค่ะ คือคำว่า old และคำว่า young O L D old Y O U N G young ดูภาพด้านขวามือค่ะ รูปผู้หญิงรูปแรกค่ะ My grandmother is old อีกรูปหนึ่งค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงค่ะ I am young เพราะฉะนั้นค่ะ My grandmother is old คุณยายแก่แล้ว แต่ I am young ฉันนั้นยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ old แก่ young ยังเป็นเด็ก ยังเป็นหนุ่ม หรือยังเป็นสาวอยู่ เอาละค่ะ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนก็ได้ฝึกออกเสียงคำคุณศัพท์ พร้อมกับได้ดูรูปภาพที่คุณครูนำเสนอเพื่อให้นักเรียนเห็นความหมายชัดเจนขึ้น รวมไปถึงตัวอย่างประโยคที่คุณครูยกตัวอย่างให้ และในหน้านี้นะคะ คุณครูนำบางส่วนของประโยคที่พูดกันเมื่อสักครู่นี้ มา 4 ประโยคค่ะ ประโยคที่ 1 ค่ะ He is mean. ประโยคที่ 2 My grandmother is old. ประโยคที่ 3 I am young. ประโยคที่ 4 ค่ะ They are funny. เราจะเห็นว่าตรงกลางค่ะ ที่คุณครูทำสีน้ำตาลไว้นะคะ คืออะไรเอ่ย is is am are 4 ตัวนี้คืออะไรคะ คือ verb to be หรือที่เรียกว่ากริยา be นั่นเองค่ะ และจะปิดท้ายด้วยคำคุณศัพท์ที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างประโยคเมื่อเราแต่งประโยคที่มีคำคุณศัพท์ค่ะ แบบแรกก็คือ subject verb to be และ adjectives subject ก็คือประธาน ประธานก็คือบุคคล หรือสัตว์ หรือสิ่งของที่เราพูดถึงในประโยคนั้นๆ ต่อไปค่ะ verb to be ก็คือกริยา be ซึ่งเราเน้นในตอนนี้ว่าเป็นรูปปัจจุบันนะคะ ก็คือมีแค่ is am แล้วก็ are ค่ะ และปิดท้ายด้วย adjectives หรือคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ หากใครจำการใช้ verb to be ยังไม่ค่อยได้นะคะ ให้จำตารางนี้ค่ะ ซึ่งเราเคยเรียนกันไปแล้วในหัวข้อเรื่อง verb to be แล้วก็สรรพนาม นักเรียนสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะคะ แต่ตอนนี้ขอจะสรุปสั้นๆว่า ประธานสรรพนามค่ะ I ใช้กับ am you we they สีน้ำตาลเห็นไหมคะ ใช้กับ are he she it ใช้กับ is และถ้ามันไม่มี I you we they he she it ค่ะ มันอาจจะมีคำนาม เราสามารถสังเกตคำนามค่ะ ถ้าคำนามมากกว่าหนึ่งค่ะ ช่องสีน้ำตาลค่ะ เราเรียกว่าพหูพจน์ เราจะใช้ verb to be are แต่ถ้าประธานหรือคนหรือสัตว์หรือสิ่งของนั้นมีเพียงหนึ่งค่ะ เราเรียกว่าเอกพจน์ เราจะใช้ verb to be is นั่นเองค่ะ และเพื่อเป็นการทบทวน verb to be อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าจะใช้ verb to be อะไรดีคะ ในข้อแรกค่ะ I dot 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 และคำว่า young ฉันเป็นเด็ก ฉันเป็นเด็ก เราจะใช้ verb to be อะไรดีคะ I นั้นใช้กับ am ใครถูกต้องปรบมือให้ตัวเองได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่สองค่ะ My aunt dot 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 kind My aunt dot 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 kind My aunt ก็คือคุณป้าของฉัน K I N D kind ใจดีค่ะ ใจดี เราจะใช้ verb to be อะไรกับคุณป้าดีคะ คุณป้าหนึ่งคนหรือสองคนคะ คนเดียวค่ะ ใช้ is ประโยคต่อไปค่ะ My brother my brother short น้องชาย short เตี้ย เราจะใช้ verb to be อะไรคะกับน้องชาย น้องชายมีหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคะหนึ่งคนใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าหนึ่งคนให้ใช้ is ข้อต่อไปค่ะ My sister and I dot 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 tall My sister and I พี่สาวของฉันและฉัน tall สูง เป็นไงคะ ประธานมีกี่คนคะ and และแสดงว่ามากกว่าหนึ่งคนค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ มากกว่าหนึ่งใช้ verb to be are My sister and I are tall ประโยคต่อไปค่ะ We dot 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 smart พวกเรา smart เก่ง ฉลาด พวกเราค่ะ ขึ้นชื่อว่าพวกก็แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนค่ะ มากกว่าหนึ่งให้ใช้คำว่า are นั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้วปรบมือให้ตัวเองได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ My grandparents แล้วก็ old ใครแก่คะ My grandparents คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายค่ะ มากกว่าหนึ่งคนค่ะ เพราะว่า grandparents มีการเติม s ค่ะ มากกว่าหนึ่งใช้ verb to be are. My grandparents are old. ปู่ย่าตายายแก่ค่ะ 3 ข้อนี้ถูกต้องหมดเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องทั้งหมด ปรบมือให้ตัวเองอีกครั้งค่ะ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้ทบทวน verb to be กันไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะลองฝึกเติมคำคุณศัพท์ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณครูกำหนดให้ Complete the sentences with adjectives. มาฝึกเติมคำคุณศัพท์กันที่ข้อ 1 เลยค่ะ A giraffe is a dot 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 animal. Animal แปลว่า สัตว์ ยีราฟเป็นอะไรคะ เป็นสัตว์ สัตว์ที่อะไรเอ่ย สัตว์ที่ tall สูงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ Number two, my brother isn't old. He's dot dot dot. น้องชายของฉัน isn't มาจากคำว่า is not ไม่อะไรคะ old แก่ ถ้าน้องชายไม่แก่ คำตรงข้ามกับคำว่าแก่ก็คืออะไรคะ ติ๊กตัก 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 โอเค young young แปลว่าหนุ่ม แปลว่าสาว แปลว่าเด็กค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ My uncle makes me laugh because he's dot dot dot. My uncle makes me laugh because he's dot dot dot. Makes แปลว่าทำ laugh หัวเราะ keyword ค่ะ อยู่ที่คำว่า laugh มาถึงตอนนี้ครูคิดว่านักเรียนน่าจะเดาได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าจะต้องตอบอะไร คนที่ทำให้คนอื่นหัวเราะนะคะ because เพราะว่าเขาเป็นอะไรคะ คนตลกยังไงล่ะคะ ตลกก็คือ funny ถูกใช่ไหมคะ โอเค ข้อที่ 4 ค่ะ My mother is very dot dot dot. She is a doctor. My mother แม่ของฉัน is very อะไรก็ไม่รู้มากจังเลยค่ะ dot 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 ดูข้างหลังค่ะ She is a doctor. เขาเป็นคุณหมอ เพราะฉะนั้น keyword อยู่ที่คำว่า doctor เขาใบ้ว่าเป็นคุณหมอ คนที่สามารถสอบได้เป็นคุณหมอก็แสดงว่าต้องทำไมคะ เก่งและฉลาด คำศัพท์ที่ว่านั้นก็คือ Smart ถูกต้องใช่ไหมคะ My mother is very smart. She is a doctor. แม่ของฉันเก่งมากๆ She is a doctor. เขาเป็นคุณหมอ มาต่อกันที่ข้อ 5 เลยค่ะ My sister is dot dot dot. She never talks. น้องสาวของฉันเป็นยังไงนะ ด้านหลังอธิบายเพิ่มค่ะ She never talks. เขาไม่เคยอะไรคะ talks พูดหรือคุยกับใคร คนไม่ค่อยพูดไม่จากับใคร แสดงว่าเขาอาจจะเป็นอย่างไรคะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก น่าจะขี้อายค่ะ My sister is shy. She never talks. ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ Our cat isn't big. แมวของพวกเรา isn't big ไม่ได้ตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใหญ่ก็แสดงว่าทำไมคะ It's small. ตัวอย่างของคำคุณศัพท์ในแต่ละประโยคนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถูกต้องหมดทั้ง 6 ข้อไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ adjectives หวังว่าคงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เรามาสรุปก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ว่า adjectives ก็คือคำอะไรคะ คำคุณศัพท์ค่ะ มีไว้ทำอะไรคะ เอาไปขยายคำนามยังไงล่ะคะ เวลาเราเปิดพจนานุกรมค่ะ เราจะเจอวงเล็บท้ายคำค่ะ ถ้าเป็นคำคุณศัพท์ วงเล็บก็คือ a d j dot เมื่อเราทราบประเภทของคำ จะทำให้เราสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ ซึ่ง adjectives มีหลักการใช้ก็คือ อยู่หลัง verb to be หรือไม่ก็อยู่หน้าคำนามที่ไปขยาย เห็นไหมล่ะคะคำ adjectives ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye, see you later and enjoy your days.